สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกโอ้โหนะคะชะอมของเรา กินไม่ทันแล้วจ้า นี่ ชะอมแต่ละต้นนะคะโอ้โห เปื่อยเลย ดูยอดนะคะอวบๆทั้งนั้นเลย นี่ พ่อนิ่มจะไปตัดกล้วยนะคะเช้านี้ จะเป็นพ่อค้ากล้วยค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเนาะค่ะทุกคนนิ่มจะตัดกล้วยอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะนี่ มันตึงแล้วเนาะ
เขาให้ตัดทางพี่แล้ว
ตัดทางไหน
ทางนี้ที่ลูกน้อยเขาตัดทางหลังแล้ว
อ้าว จับเครือบอกวันนี้
แล้วมันก็ค่อยๆเอ็นลง
ค่อยๆเอ็นลงก็มาจับตรงเครือโอ้ โอ้ได้การเลย ตรงนี้มีสองเครือนะคะ ได้แล้ว
ไปคุณโน้ต
นี่นะคะ พ่อนิ่มก็จะ มาฝั่งนี้นะคะอันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะคะนี่ โอ้หญ้าแถวนี้ดกมากเลย โอ้ยพ่อนิ่ม เครือนี้สุกคาเครือละเน่าหมดเลย
ตัวใด
เราไม่ได้มาดูนี่เดี๋ยวนี้ เน่าหมดแล้ว อ้าวอย่าลืมมาถางต้นมะม่วงพี่เดี๋ยวนี้ยังอยู่นะ ต้นบักใหญ่พ่อนิ่ม เห็นไหมมะม่วงนี่ โอ้ มะม่วงก็ยังอยู่นะ จริงๆเราปลูกไปสุดแถวเลย นี่ยังไม่ทันได้เป็นลูกนะคะอันนี้ โอ้อันนี้ตึงนานแล้ว โอ้สุกทิ้งสองเครือค่ะ FC นี่ เพราะว่าไม่ได้มาเลาะนะคะ ลงแล้วค่ะ
อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ป่ะ
<laughs> ไม่ได้เลาะมันรก มันใกล้ๆนี่แหละมันถึงไม่ได้เอานะจึ๊บโอ้โห ได้แล้วค่ะ นี่นะคะหิ่งออกมาแล้ว โอ้โห กล้วยฤดูแล้งเหรอ ก็ได้ประมาณนี้แหละ
มันก็ถือว่าใหญ่อยู่แล้วนี่
เอาไปบ่มกันก่อนเนาะนี่ ถ้าไปตัดถ้าขายก็ได้พอ5 บาทบ่เขาซื้อประมาณนี้ละ
เอาไปกิน
ฮะ
เอาไปกิน
นั่นแหละเอาไว้กินเสียดาย เดี๋ยวให้พ่อนิ่มตัดอันนี้ก่อนนี่ ได้แล้วนะคะทุกคน
มะม่วง
<laughs> เอ้ยดูพ่อนิ่ม อุดมสมบูรณ์มากไปแล้วนะคะกล้วยสองเครือ นี่นะคะสาวๆมองตามพ่อละห้อยแล้ว นี่สาวๆจะกินแล้วก็ดิบ น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน พริกของเรา จะต้องหาวิธีแล้วค่ะดูมันร่วงนะคะเสียดายหมดเลยนี่ป๊าดดกมากๆกินเฉพาะตรงนี้ก็ พอได้กินนะคะไม่ได้ซื้อแล้วก็เก็บไปใส่แกงใส่อะไรเขียวๆนี่ใส่แกงหน่อไม้เนี่ยโอ้มันสุดยอดมาก ตรงนี้งามงามค่ะนี่เพราะคุณแม่ใส่ปุ๋ยนะคะนี่ มันของ <laughs> พี่น้องน้อยให้มาก็อยู่ข้างล่างเลยตอนนี้พริก ท่วมหมดแล้วค่ะ ต้นใหญ่จะเท่าเอวแล้วนะคะพริก นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยป๊าด เดี๋ยวต้องไปดู อาจารย์ Google นะคะว่าทำยังไงไม่ให้พริกมันร่วงนะคะตอนนี้คือ เจอแล้วค่ะปัญหา นี่ บุญมาก อันนี้บุญมีนะคะนี่ บุญมีบุญมากโอ้ยนะคะน่ารักมาก ส่วนอันนี้นะคะ แม่รุ่งเรืองแม่มั่งมีน้องสีสุขนะคะ ชื่อเป็นมงคลทั้งนั้นเลยค่ะ พี่นกน้อยเป็นคนตั้งชื่อให้นะคะ ทั้งหมดเลย5สาว นี่ บุญมีบุญมากรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขป๊าดชื่อเพราะๆเลย ปีนี้ก็จะคลอดอีกนะคะสองแม่นี่แหละทั้งรุ่งเรืองแล้วก็ มั่งมีนะคะนี่นะคะทุกคนโอ้ย เดี๋ยวเราจะทำการบ่มกล้วยนะคะเราจะใส่อะไรดีคะทุกคนใครมีความรู้ด้านกล้วยนะคะบอกคุณแม่ด้วย จะหาใบอะไรมาบ่มนี่ ถ้าสุกก็กินได้นะคะ
แต่ก่อนเขาเอา
ขายก็ได้ราคากว่ามันดิบ
เป็นก้อนๆนะ
ก้อนๆโอ้แก๊สบ่ บ่มแก๊ส เปลี่ยนอาชีพบ่
ก็
ไปหากล้วยมาขายบ่
รับกล้วยมาขายนะ
ไปแย่งอาชีพใครบ้างนี่
บอกเขามาอยู่แล้วเด้
เขาไม่อยู่แล้วบ่ แย่งอาชีพยายแตงโมบ่ เราไปแถวโซนบ้านนู่นเนาะไกลๆนู่น ไปดูสิตลาดกล้วยน่ะ
มันก็ราคาดีอยู่แล้วตลาด
นั่นแหละเราไปหาแผงสักแผงบ่
เราส่งสำเนียง15ก็โอเคได้
อันนั้นตึงคักจริงๆ เขามีไอ้เหมือนเกี่ยวนะพ่อนิ่มที่เขาทำอันขายเนาะตัดตัดตัดเขาตัด
มีเกาะเข้าเลย สอดเข้าแล้วเกาะเกาะเกาะหมุนเพชรเลย เขาทำกล้วย นี่ขายนะกล้วยหอมทอง แต่หอมทองนะมันอ่อนกว่าอันนี้นะ
กล้วยหอมทองนี่ต้องขยายพันธุ์นะมีไหมหนอเขานะ
มีไป
เอาไปปลูกตรงผลไม้ไอ้อะไรนะ ลิ้นจีนะ เอาไปทำตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราเอาเพิ่มปีนี้แหละ
อันนี้ก็วีใหญ่อยู่ได้
ไปขุดเอาหน่อออกมา ใหญ่มากอยู่ได้เนาะนี่โอ้
ถ้าสุกแต่30เนี่ยไม่ไปใส่ได้
อันนี้ไม่ผ่านได้เพราะนิ่มปาดแล้วนี่
ฮะ
<laughs> โดนมีดแล้วนี่
น้อยเดี๋ยว เอาไว้กินซะนะ
<laughs> โอ้ได้หลายจังเลยเนาะ
ลูกไม่ปาดนะไม่ส่องเห็นนะ
<laughs> ไม่ค่อยหาที่ตำหนิ <laughs> อ้าวตัดทางไหนไปข้างล่างกับข้างบน
มาปาดเองใช่ไหม ข้างบนเนี่ยตัดไม่ได้เนี่ย
อ๋อต้องตัดจากข้างล่างเนาะ โอ้
ข้างล่างนี่ก็ยังลำบาก
แค่นี้ก็อุดมสมบูรณ์แล้วค่ะ FC เอาไว้กินนะคะเวลาเรา กินข้าวอิ่มนี่ก็ตบท้ายด้วยกล้วยหนึ่งลูก แต่บ้านเราเป็นคนที่ชอบกล้วยมากเลยเนาะพ่อนิ่ม
หรือว่ามันไม่มีจะกิน
สงสัยไม่มีจะกินมั้งลูกชายนี่ก็ห้อยไว้วันเดียวแหละ ถ้าเอาเป็นเครือนี่ไม่เกิน3 วันแล้วหมด
ไม่มีของหวาน
น้องอันนะชอบมากนะ
ไม่มีของหวานจะกิน ก็เลยกินกล้วย
นับได้หลายหวีอันนี้เป็นหอมทองนะคะอันนี้นี่ เดี๋ยวคุณแม่จะพา FC มาดูอันนี้หวีสุดท้ายนะคะนี่ หอมทอง นี่โอ้ยงามมากเลยค่ะแบบตึงจริงๆเลยป๊าด ที่เขาขายให้เรายังไม่ตึงเท่านี้เนาะพ่อนิ่ม
เออมัน
ดูมันเหมือนกล้วยหอมนะมันลูกไม่ค่อยยาว เดี๋ยวเราไปเตรียมอะไรนะ อันนั้นกล้วยหักมุกนะคะที่เหี่ยวๆ ห้าสาวไปชนคุณพ่อก็เลยเก็บมานี่ต้องเอาไปปิ้งอันนั้นนะ
นี่สวยไหม
สวยมากหมุนมาทางเดียวกันเลย ทางแหละเดี๋ยวเขาจัดระเบียบมา โอ้ยคักจริงๆ เหมือนวางตลาดยังไงไม่รู้เนาะ เหมือนวางขายของที่ตลาด ใหญ่มาก เดี๋ยวอีกกี่หวี ถ้าบอกว่าหวีละ5เราไม่ขาย
แล้วสองตายายนั่นก็มาเห็น
แกซื้อแพงอยู่ได้นะพ่อแกให้อยู่ประมาณนี้นะ10นะ แต่อันนี้เราค่อยไม่ขายเด้อหอมทอง10เราไม่ขาย เพื่อนอยู่ทางเขาวงบ่สองตายายนะ
เขาวง แกจะมาตลอด
มาเอารถเอาล้อพ่วง ขยัน FC เอ้ยเอาอะไรมาก็ได้ขาย เอ้าข้อนี้มันก็กุมตัดละ ได้มั้ยนะ เออ ไม่ใช่ง่ายเนาะต้องหามีด ตัดกล้วยโดยเฉพาะแล้ว
มันไม่ใช่เฉพาะทาง ทำแดงก็จะมาถือ
อู้สวยมากเลย ใหญ่ ไม่เป็นไรหรอกโดนนิดโดนหน่อย ได้แล้วค่ะ นี่
โอ้ปลาตลาดนัดแท้
พ่อค้ากล้วยคนใหม่
กล้วยกล้วยกล้วย ของกล้วยกล้วย
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
กล้วยกล้วยกล้วย
ก็ขอสวัสดีค่ะ